ดูดู คนขโมยหมู บอกกินไม่ได้ กินไม่ได้ ก็ยังจะจะจะกิน อ่ะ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 ทำไง ทำไง อ่ะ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 เอาลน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  มาขึ้นมา อืม เอ๊ะอ่ะอืม อืมอืมอืม อืมหนูจะกินอะไร มันใช่ของหนูเหรอ มันใช่ของหนูเหรอ อืม มันกินได้ไหม คนขโมยหมูกินเลยดูสิ กินไม่ได้ไม่เอา แม่เอะเอะเอะไม่เอามันดิบ ไม่เอามันดิบ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ อืมอืมอืมดูดิรู้มากจริงเดินไปหาดูสิ ไม่เอาลูกไม่กินไม่เอาลูกมันดิบ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อืม ลูกแม่เอ้ย